ก่อนหน้าเนี่ยเมย์ใช้เป็นลิปบาล์มแท่งกระดาษ แล้วลิปบาล์มตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีพลาสติกเลย ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถย่อยสลายได้ แต่มันก็จะมีจุดบอดแท่งอ่ะมันไม่มีพลาสติกเลย วิธีใช้ก็คือมันจะต้องดันขึ้น ดันครั้งแรกปุ๊บอะค่ะ มันก็จะดันเกิน พอเกินปุ๊บเอาลงไม่ได้เขาก็จะเสียเนื้อลิปเลย มันก็เลยทำให้เราอ่ะเป็นเหมือน pain ในใจเราอะเออดูรักโลกมากเลยนะ แต่แบบไม่รักลูกค้าเลย แต่วันเนี้ยพอเราเจอแล้วว่าเฮ้ยมันสามารถเอาแบบว่าฝาขวดน้ำหรือต่างๆมา upcycling ให้ให้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็ไม่ต้องใช้การดันแล้ว ตอนเนี้ยแท่งก็จะสามารถหมุนได้แล้วมันก็ง่ายมากยิ่งขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราอยากแบบว่ามา X กับโบเปแล้วก็ให้ทำสิ่งนี้อะค่ะ
บนโลกใบนี้มีคนใช้ขยะพลาสติกทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งกิโล คนใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนรีไซเคิลน่ะยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเลยคือน้องเมย์เนี่ยบอกว่าเขาอยากที่จะทำผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งที่ช่วยสิ่งแวดล้อม ก็ตรงคอนเซปต์ด้วยกันเนาะว่าคือเราต้องการที่จะลดขยะพลาสติกที่ ที่มันมีเยอะมาก
สมมุติว่าเราแค่ฟังลูกค้าอย่างเดียวว่า เอ้ย อยากได้อะไรที่มันง่ายขึ้น เราก็แค่ใช้พลาสติกผลิต แต่นั่นคือพลาสติกใหม่ แล้วบรรจุภัณฑ์หรือ packaging พวกนี้ค่ะ ไหลลงทะเลทุกปี ถ้ากำจัดไม่ถูกค่ะ หรือว่าไมโครพลาสติกต่างๆ ตัวนี้เนี่ยมันก็คือตัวฝาขวดน้ำที่มันเอามา upcycling ใหม่ให้เป็นแท่งลิป ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกใหม่ ตัวนี้ค่ะเราทำเป็น refill ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะยังตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ก็คือว่าแท่งเนี่ยจะอยู่กับคุณไปนานเลย เพราะว่ามันไม่เสื่อมสภาพใดๆ แค่เปลี่ยน refill ถอดใส่เข้าไปค่ะ เมย์ว่าจริงๆ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งก็เริ่มจากคนตัวเล็กๆทางนั้นนะคะ เอาจริงๆถ้าใช้สิ่งไหนก็ดูจะไม่ไม่รักโลกไปซะทุกอย่าง กระดาษเนี่ยถามว่าใช้มาก็ต้องแบบทิ้งไปต่างๆอะค่ะ แต่ไอตัวเนี่ยที่เราทำฝาขวดน้ำมันเกิดจากการ upcycling จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้ต้องทิ้งต้องเปลี่ยนบ่อยๆ จริงๆ แล้วพอเวลาคำนวณ carbon footprint ต่างๆค่ะ รวมไปถึงการนำเข้าที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแล้วค่ะ ตัวเลขจริงๆค่ะมันน้อยกว่าที่จะต้องใช้เป็นกระดาษแล้วนำเข้ามาอีก ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าถามว่าเออมันยังไงเมย์ก็คิดว่ามันมันดีกว่านะคะ ดีกว่าเยอะเลย ก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ คือเมย์คิดว่าคนก็อาจจะกังวลต่างๆนานา แต่เมย์คิดว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนรักโลกไม่จำเป็นต้องแบบเชยหรือว่าไม่ทันสมัยเนาะ เป็นคนเก๋ที่รักโลก แล้วก็มันดีกับคุณกับโลกจริงๆ ก็ฝาก Ira คอลเลกชันนี้ด้วยค่ะ